สวัสดีครับ ร้านค้าพลังงานแสงอาทิตย์ 100%นะครับผม วันนี้ก็ เป็นคลิปแรกนะครับที่ลง YouTube นะนี่ก็เป็นเครื่องซักผ้านะครับ ที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ แสงอาทิตย์ ทั้งหมดก็ 5,500 วัตต์ นี่ครับมีแผงโซล่าเซลล์ บนหลังคา บนหลังคาก็ 360 วัตต์ 16 แผ่น ครับ อันนี้กลางวันนะครับใช้พลังงานโซลาร์เซลล์ 100%แสง นี่ครับหลอดไฟ นะครับแบตเตอรี่ลิเธียม ตอนนี้เวลา 14 นาฬิกานะครับ ผลิตได้ แดดหน้า หนาวมันจะไม่แรงเท่าไหร่ครับ 2.6 กิโลวัตต์ อันนี้โหลดก็กินประมาณ 500 ครับ ตู้แช่ตัดก็กินกระแสประมาณ 3 แอมป์ 2 แอมป์นะครับ ช่วงกระแสตัด ครับผม นี่ทดลอง กับงานโซลาร์เซลล์ในร้านมินิมาร์ท มาดูครับมาดู ไฟฟ้า ตอนนี้เราดึงไฟฟ้ามาหรือเปล่า ดูหม้อมิเตอร์นะครับผมมิเตอร์ ไฟนะครับ มิเตอร์ไฟก็นิ่งนะครับผม นิ่งเพราะว่าไม่ได้ดึงการไฟฟ้าโอเคครับ คลิปทดลอง คลิปแรก ที่ทดลองลง YouTube นะครับครับผมครับ